สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยพบพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะเวลาเช้าเวลากาแฟนางบอกแวะๆกับพี่น้องนี่ล่ะค่ะ หนีไม่พ้นกรณีกกอกสตอรี่อย่างที่ว่าล่ะค่ะวันนี้หยิบยกมาประเด็นของคุณอัจฉริยะทนายเดชาโดนล่ะค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยให้ใช้คำว่าเครื่องหมาย question mark ว่าใครใครใครโดนใครนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยขึ้นหัวข้อคำว่าเล่นสกปรกเลยล่ะค่ะแต่การสะกดคำว่าสกปรกเนี่ยต้องยอมรับเป็นหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะถ้าสะกดตามตัวมันก็จะมีการติดเหลืองค่ะพี่น้องค่ะมันเป็นคำพูดที่ถือว่าแรงเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันป้องกันว่าไม่ให้มันติดเหลืองก็เลยเขียนคำว่าสกปรกไปแล้วกันอย่างที่เห็นกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะฮือฮากันมาเมื่อวานล่ะค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยก็จะให้ข้อคิด2อย่างกันแล้วกันทั้งถูกทั้งผิดล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องคะมาเล่าต่อ มาดามหน่อยทำการไลฟ์สด2ครั้งแล้วก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวเหตุการณ์ตอนเช้ามาดามหน่อยจะทำคลิปแบบนี้แล้วก็จะมีการไปขยายในตอนที่ อีก 3-4 ชั่วโมงให้หลังจากคลิปแรกเนี่ยตอนเช้านี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามาดามหน่อยตื่นตอนเช้าก็ย่านบ่ทันเพิ่นก็มานั่งเว้าแวะๆก่อนล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าข่าวมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคืนแล้วล่ะค่ะพี่น้องมาดามหน่อยก็เอามาเล่าต่อในตอนเช้าตื่นเช้ามาถึงไม่ต้องล้างหน้าแปรงฟันอะไรชงกาแฟก็กินไปดื่มไปแล้วก็พูดคุยไปนั่นเป็นสไตล์ล่ะค่ะพี่น้องค่ะโอเคเรามาคุยกันพี่น้องค่ะคำว่ามาดามหน่อยใช้คำว่าสกปรกมันก็มีอยู่2ทางล่ะค่ะเพราะว่าเรื่องของเรื่องก็คือมีการฟ้องร้องการขึ้นสงขึ้นศาลนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะระหว่างคุณอัจฉริยะกับคุณ ตั้ม คุณอัจฉริยะกับทนายตั้มอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะสรุปว่าไปฟัง ว่าศาลเขาจะตัดสินอะไรยังไงสรุปว่าเป็นคดีที่ยกฟ้องแหละค่ะพี่น้องค่ะฟ้องหมิ่นนี่แหละค่ะก็เลยเหมือนกับว่าคุณอัจเป็นไปฟ้องตั้มว่างั้นแล้วก็มีการยกฟ้องแต่อัดไม่ได้ไป ไม่ได้ส่งตัวแทนไปมันก็เลยเกิดปัญหาว่าตกลงคดีออกมาอะไรยังไงไม่ได้ไปเช็คทางศาลว่าตกลงคดีเขาตัดสินว่าอะไรยังไง นั่นแหละค่ะพี่น้องคะมันก็เป็นที่มาของคำว่าสกปรกคำว่าสกปรกนี่มันก็มาจากทางฝ่ายก็ปฏิเสธไม่ได้แหละค่ะพี่น้องคะทางฝ่ายทนายตั้มนั่นแหละก็คือเป็นคนสนิทคนรู้จักอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะถ้าไม่ผิดก็เหมือนกับว่าเป็นคนซี้เลยล่ะค่ะว่าไปทำเพจไปเขียนลงเพจบอกว่า ตั้มสรุปว่าคดีนี้ตั้มติดคุก3 เดือนไม่ลงอาญาตอนนี้ทำเรื่องประกันอยู่ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะเท่าที่เรารู้กันเนาะแต่มาดามเราหยิบยกมาเล่าสู่ฟังอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ถือว่าสกปรกอย่างที่ว่าแต่คราวนี้ทำไมมาดามหน่อยใช้คำว่าวิจารณ์สองฝั่งสองฝ่ายสองฝั่งสองฝ่ายก็คือคนที่นำมาคนที่เขาเขียนเนี่ยโอเคเขาเขียนอาจจะ ถ้ามามองในเหตุการณ์สองคนที่มีคดีความกันที่มีปัญหากันที่เป็นไม้เหมือไม้เมากันอยู่นี่แกล้งกันนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมันก็เลยทำเป็นว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งของตัวเองก็คือมาเขียนขึ้นเพื่อที่จะหลอกล่ออีกฝั่งหนึ่งให้มาตกหลุมหลอกล่ออีกฝั่งหนึ่งให้มาเหมือนกับว่าต้องการที่จะเอาเรื่องเอาความมาโชว์โง่นั่นแหละแต่มันก็เป็นจริงอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เราก็ต้องยอมรับอัจฉริยะเองเดชาเองโอเคเดชาก็มีการมาออกขอโทษขอโพยแล้วล่ะว่ามีการแชร์โดยที่ยังไม่ได้เช็คข้อมูลตามความเป็นจริงแล้วมันก็มีอยู่2อย่างอย่างที่มาดามหน่อยว่าแหละ ด้านถูกกับด้านผิดไม่ว่าแต่เป็น2ทาง2คนคนแรกก็หมายถึงว่าไม่ว่าใครก็ตามถ้ารับข้อมูลแล้วบางทีเรายิ่งเราเป็นคนดังของโซเชียลเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราต้องมีการระมัดระวังว่าต้องเช็คข้อมูลนู่นนี่อะไรยังไงไม่ใช่สักแต่ว่ารับข้อมูลอะไรยังไงไม่ว่าใครเขาจะเขียนอะไรพอไปเจอกับอีกฝั่งหนึ่งโอเคก็เอามาลงเลยอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องล่ะค่ะเพราะว่าเมื่อวานมาดามหน่อยทำคลิปFC ก็บอกว่ามันเป็นบทเรียนมาดามหน่อยว่าไอ้บทเรียนตรงนี้ระดับนั้นแล้วหมายถึงเดชากับ อัดแล้วกันเขาบอกว่าแอดมินโอเคแอดมินก็เป็นความรับผิดชอบของอัจฉริยะอยู่ดี มันไม่น่าจะมีประสบการณ์มันไม่น่าจะใช้คำว่า เอาไว้เป็นประสบการณ์หรอกเพราะว่าเหตุการณ์นี้ข่าวกรณีที่ตัวเองเป็นคนโด่งดังเป็นคนของโซเชียลคลิกอะไรลงไปเนี่ยคนก็ติดตามอยู่แล้วนะคะพี่น้องคะถ้าข่าวไม่ชัวร์มันก็คือถือว่ามั่วนิ่มได้มันก็ทำให้เกิดปัญหาตามมาอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะเกิดปัญหาแบบนี้มันก็ทำให้เป็นผลเสียความ respect ความที่ไว้วางใจของ FC ที่ติดตามไม่ว่าอัจฉริยะไม่ว่าจะเดชาอยู่มันก็ลดน้อยถอยลงเขาก็สามารถที่จะนี่ได้เอ๊ะพอมาพูดข่าวปุ๊บรับข่าวมาปุ๊บมาไม่รู้จริงไม่รู้ปลอมพอ รู้ข่าวแค่หมัดแค่แมวแล้วก็เอามาตีโพยตีพายว่าเป็นเรื่องจริงอันนั้นก็คือเป็นสิ่งที่ผิดล่ะค่ะนี่ก็คือถ้าจะบอกว่า เป็นประสบการณ์มาดามหน่อยก็ไม่ได้มองว่าประสบการณ์เพราะว่าไม่ว่าอัจฉริยะไม่ว่าเดชาเองก็คร่ำวอดในวงการนี้มานานและเป็นผู้ถือว่าเป็นผู้รู้กฎหมายนี่แหละแล้วทำไมถึงทำอันนี้คือสิ่งที่ผิดล่ะค่ะแต่คำนี้มันก็จะย้อนมาอีกฝั่งหนึ่งก็คือเล่นสกปรกนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะว่าทำไมทำเรื่องราวพวกนี้ขึ้นเอาคำพิพากษาของศาลแล้วก็มาตีแผ่ออกมาว่าโอเคเป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นคนละเรื่องหนึ่งเป็นการเล่นเกมเป็นการเล่นสกปรกอันนี้ ก็เห็นด้วยว่าเป็นการเล่นสกปรกนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเป็นเพราะว่าอะไรการที่ไปออกข่าวโอเคอัจฉริยะเป็นตัวต้นเหตุที่โดนที่ฟ้องเขาแต่ไม่ไปหรือไม่ส่งมอบหมายส่งทนายไปอะไรยังไงไม่ไปก็กลับกลายเป็นว่าไอ้คนที่ไปก็เอามาตีแผ่ว่าสมน้ำหน้าไหมล่ะไอ้ทำเป็นบอกว่าไอ้ ทนายตั้มติดและติด3 เดือนไม่รอลงอาญาตอนนี้ทำเรื่องประกันอยู่นี่คือสิ่งที่ไม่สมควรถือว่าเป็นสิ่งที่สกปรกมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ พูดตามจริงคนระดับที่มีความรู้ด้านกฎหมายความเป็นความรู้ด้านกฎหมายเป็นคนมีการศึกษา เป็นคนที่ อย่างที่บอก คนที่อยู่ในข่าวเอางี้แล้วกันพี่น้องคะเราไม่รู้เรา จริงๆแล้วก็ไม่ต้องไปเอ่ยหรอกว่าใครเป็นคนทำมันผิดอยู่ที่ว่าคนที่นำมามาดามหน่อยจะมองถึงเดชาเองถึงอัจฉริยะเองจะออกมาบอกว่าผมไม่ผิดหรือเดชาออกมาขอโทษว่าผมผิดนั่นมันก็เหมือนกับว่ามันต้อง คุณเป็นคนรู้กฎหมายกว่าชาวบ้านธรรมดาอ้าวง่ายๆไม่ว่าอัดเองก็ถึงไม่ได้จบกฎหมายแต่อัดเองก็มีความรู้ความสามารถด้านนี้มีประสบการณ์มาตั้งเป็น10 ปีเนี่ยมันก็ไม่น่าจะพลาดเอางี้แล้วกันพี่น้องค่ะ มันก็ไม่น่าจะพลาดพลาดนี่ก็หมายถึงว่าข่าวทุกอย่างอะไรยิ่งมันเซนซิทีฟเรื่องแบบนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะไอคนที่เอามาลงเนี่ยเป็นใครเป็นใครเราไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นตาสีตาสาก็สามารถที่จะเอาไปเขียนได้แต่เอาคนเอาหยิบมาเนี่ยคือปัญหาคนที่หยิบมาที่มาเผยแพร่นี่แหละคือปัญหาแหละค่ะพี่น้องค่ะมันจะต้อง ทำไมถึง เขาเรียกอะไร ทำไมถึงไม่คิดทำไมถึงเอามาลงทำไมถึงไม่ไตร่ตรองอย่างที่ว่าไม่ใช่เอามันเป็นเหตุเอาคน เอา FC เป็นหลักเอาคนที่ติดตามเป็นหลักเอาคนที่คลิกลงไปแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ว่าอัจฉริยะไม่ว่าเดชาเองก็มีคนติดตามจะเอายอดวิวจะเอาคนติดตามหรือเปล่าเราไม่รู้อันนั้นค่ะพี่น้องคะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นถือว่าเป็นเรื่องตื้นๆแต่ก็อย่างที่บอก เส้นผมบังภูเขาก็ว่าได้แล้วค่ะพี่น้องคะถ้าจะบอกว่าเอาไว้มันก็สามารถเป็นประสบการณ์ได้มาดามหน่อยว่าประสบการณ์ด้านนี้มันไม่น่าจะมาใช้ตอนนี้ประสบการณ์มันน่าจะมีก่อนหน้านั้นแล้วโอเคถ้าเริ่มต้นทำอย่างเช่นเริ่มทำชมรมเริ่มทำอะไรเดชาเองก็เพิ่งมาเริ่มทำเริ่มไลฟ์มันก็ไม่น่าจะใช่เพราะว่าเขาทำมานานแล้วมันน่าจะมีประสบการณ์นานแล้วนะแต่โอเคนะที่ก็เป็นผู้แต่ เดชาก็มีการ ขึ้นหน้าเพจแล้วก็มีการทำคลิปไลฟ์สดขอโทษขอโพยก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะก็ถือว่าแมนแมนแฟร์ไปแต่คราวนี้คุณอัจฉริยะก็มีการฟ้องร้องต่ออัดนี่ก็คือถือว่าเอาจริงละค่ะพี่น้องคะก็แจ้งข้อความกลับไอ้คนที่มันเอาข้อมูลก็คือเอาข้อมูลอันเป็นเท็จลง สู่คอมพิวเตอร์นั่นแหละค่ะพี่น้องคะเขาก็มีข้อมูลทางไปแต่มันก็มีที่มาที่ไปแต่คดีมันก็ไม่ได้รุนแรง ส่งผลร้ายอะไรหรอกค่ะพี่น้องคะเพียงแต่ว่ามันจะเสียเวลาเท่านั้นเองแต่มาดามหน่อยไม่ได้มองตรงนั้นมันมองไม้เบื่อไม้เมากัดกันเฉยๆนี่แหละค่ะคนนั้นกัดคนนี้แต่มาดามหน่อยมองนะมาดามหน่อยมองนะเพราะว่าเขามีเรื่องมีปัญหากันมานมานานแล้วเนี่ยให้หยุดให้เพลาๆนิดนึงก็จะดีเพราะว่าอะไรมุ่งมั่นในการทำงานใครผิดก็ว่าผิดใครถูกก็ว่าถูกไปเลยไม่ใช่คนนั้น ทำอันนี้คนนี้ทำอันนั้นแล้วก็มาฟ้องมาร้องกันแต่ที่วันนี้ที่จะประนามก็ประนามฝ่ายที่เอาข้อมูลมาลงคนแรกนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมันผิดอยู่แล้วเอาข้อมูลอันเป็นเท็จเพราะว่าคุณเอาข้อความของ คำพิพากษาของศาลแล้วคุณมาตีแผ่อีกด้านหนึ่งว่าโอเคโดนแล้วประมาณนั้นแหละพี่น้องคะโดนแล้วว่าโอเคเจอไปแล้ว3 เดือนไม่รอลงอาญา อันนู่นแล้วคนก็มาคอมเมนต์แต่ก็สมน้ำหน้าอะไรยังไงก็เป็นฝ่ายเขาเป็นฝ่ายนู่นฝ่ายนี่สร้างเรื่องขึ้นมาแบบสกปรกไม่น่าคิดว่าไม่น่าว่าคนที่มีความรู้ด้านกฎหมายไอ้คนที่ลงนี่คือคนรู้กฎหมายไม่ใช่ตาสีตาสาด้วยพี่น้องแต่มาดามหน่อยตินี่ก็คือตาสีตาสาก็สามารถเขียนได้แล้วไอ้คนที่หยิบมาเดชากับอัดเนี่ยมันก็ต้องพินิจพิเคราะห์มันไม่ใช่ว่าอะไรใครจะลงอะไรก็ช่างเขาเราก็ไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นแต่ถ้าเป็นคดีอันนี้มันเป็นไม้เบื่อไม้เมากันแล้วถ้าเป็นคดีของเกี่ยวกับตัวเองเรื่องตรงนี้เรื่องพิพากษาของศาลไอ้คนที่เอามาลงนี้มันผิดอยู่แล้วผิดอยู่แล้วนี่ก็คือไปคำพิพากษาเขาบอกว่ายกฟ้องแต่ตัวเองมาเขียนบอกว่าสมน้ำหน้าประมาณโดนไปแล้ว3 เดือนไม่รอลงอาญาก็คือฝั่งเขาพยายามสร้างเรื่องเพื่อที่จะให้อัดกับเดชานี่เอามาตีแผ่นั่นแหละค่ะพี่น้องคะก็คือโดนกับดักเขานั่นแหละเขา หย่อนเบ็ดลงไปแล้วตัวเองก็มางาบเหยื่อนั่นแหละแต่หารู้ไหมว่ามันก็ต้องมีการตีกลับตัวเองมันผิดอยู่แล้วค่ะเอาข้อความอันเป็นเท็จลงสู่สาธารณะสู่คอมพิวเตอร์เนี่ยเขาก็ต้องเอาตรงนั้นแต่คดีมันก็ไม่มากมายหรอกค่ะพี่น้องคะเสียค่าจับค่าปรับนิดเดียวแต่มันก็เสียเวลาเท่านั้นเองแต่มันสอให้เห็นว่าไม้เบื่อไม้เมากันมันเล่นนอกกรอบเล่นส่วนตัวซะมากกว่ากับการที่จะมาเอาเรื่องคดีโอเคสู้ทางคดีเช่นว่าใครว่าคนนี้เอานายเอผิด อัจฉริยะกับทนายตั้มมาสู้กันโอเคว่ากันไปนั่นคือเรื่องที่ ควรทำของคนที่มีกฎหมายคนที่รู้กฎหมายทนายทแนะแบบนี้แหละค่ะพี่น้องอันนี้เป็นกลางๆเล่าสู่ฟังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็คือถือว่าเล่นสกปรกนั่นแหละค่ะแต่ทางอัดเองเดชาเองมันก็ต้อง ใช้ความรู้ความสามารถที่มีวินิจวิเคราะห์ให้มันดีกว่านั้นการที่จะเอาอะไรมาตีแผ่เผยแพร่ลงทางคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็สามารถที่จะอันนี้มันก็สามารถทำให้เสื่อมความนิยมชมชอบลงได้ว่าสิ่งที่ต่อไปนี้การพูดถ้าพูดเป็นแบบนี้ปัญหาบ่อยๆแบบนี้พูดไม่กรองเอาข่าวที่มาจากไหนไม่รู้แล้วก็มาตีแผ่มาลงช่องตัวเองอะไรยังไงมันก็เลยทำให้ว่าความ นิยมชมชอบมันจะมีการลดลงเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแต่เราคนที่พินิจพิเคราะห์มาดามหน่อยก็เห็นเหมือนกันนะคะพี่น้องคะเห็นตั้งแต่เขาลงตอนแรกนู่นแหละแต่มาดามหน่อยไม่ได้เอาตรงนี้มาขยี้เพราะเหตุผลก็บอกว่าเราต้องดูก่อนว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรยังไงแต่ก็คือตอนนี้มันก็เกิดเรื่องขึ้นอย่างที่ว่าเล่นสกปรกนั่นแหละค่ะพี่น้องคะแต่มันก็ต้องกลับมาหาอัจฉริยะกับเดชาต้องคิดพินิจพิเคราะห์ก่อนที่จะทำอะไรถึงคนบอกว่าจะเป็นไม่ใช่คุณที่ทำเองเป็นแอดมินคุณก็ต้องผ่านการอบรมแอดมินคู่กายมันก็เหมือนกับว่าคุณต้องเป็นการสั่งเขาคุณต้องเป็นการควบคุม control เขาอยู่ดีนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะโอเคอันนี้เดี๋ยวมาดามหน่อยมาคุยอีก 3-4 ชั่วโมงประมาณ5 โมง 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นประเทศไทยเดี๋ยวมาดามหน่อยทำการไลฟ์สดอย่าลืมติดตามนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ